กัณฑ์ที่ ๔ วนประเวสน์ 57 พระคาถา เมื่อพระเวสสันดร พระนางมัตสี พระกัณหาและพระชาลีสี่ชีวิตเสด็จพระดำเนินสู่ป่าวนาสน ความทราบถึงพระเจ้าเจตราช กษัตริย์แห่งมาตุลนคร จึงทูลอ้อนวอนให้ทรงเป็นกษัตริย์ครองมาตุลนคร แต่พระเวสสันดรก็ทรงปฏิเสธ พระเจ้าเจตราชจึงได้ทรงพรรณนา หนทางไปสู่ป่าหิมพานต์ว่าคดเคี้ยวเลี้ยวลดประการใด โดยทรงให้พรานเจตบุตรเป็นผู้กำหนดจุดรักษาประตูของป่า เพื่อระวังรักษา มิให้ผู้ใดเข้าไปรบกวนพระเวสสันดร ครั้งนั้น พระอินทร์ทรงมีเทวบัญชาให้พระวิษณุกรรมเทพ เทพบุตรเนรมิต ศาลาให้สองหลัง พระเวสสันดร พระนางมัตสี พระกัณหาและพระชาลีได้ทรงผนวดเป็นพระดาบสโดยมีอาสมศาลาสองแห่งนี้เป็นที่ทรงอาศัย อานิสงส์แห่งการทำบุญนี้ ชีวิตจะได้รับการคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกที่ทุกสถานและทุกเมื่อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ยะทิเกจิมนุชาเอนติ อนุมัคเคปฏิปเถ มัคคันเตปฏิปุจฉามะ กุหิง วังกตะปัปพโต เตตัฏฐะอัมเห ปัสสิตวา กรุณังปริ เวทยุง ทุกขันเตปฏิเวเทนติ ทูเรวังกตะปัปพะโต ติ บัดนี้ อาตมภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาเรื่องวนประเวศ ซึ่งเป็นเรื่องในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ครั้งที่พระองค์เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรโพธิสัตว์ บำเพ็ญทานบารมี และเป็นเรื่องหนึ่งในพระเจ้าสิบชาติ เพื่อประดับสติปัญญาบารมีของท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้ขวนขวายในการบำเพ็ญบุญกุศล และเป็นพื้นฐานทางคุณธรรมจริยธรรม สำหรับการดำเนินชีวิตสืบต่อไป สมควรแก่เวลา ดำเนินความตามเรื่องในพระชาดกว่าสมเด็จพระเวสสันดรพร้อมด้วยพระนางมัทรี พระโอรสและพระธิดาทั้งสองพระองค์ คือพระชาลีพระกัณหา เสด็จนิวาสจากพระนครศรีพี โดยดีลาดไปตามมัคควิถีในแนวลำเนาไพรสนพระองค์ทอดพระเนตรเห็นหมู่มนุษย์เดินผ่านมาโดยมรรคาเดียวกันจึงตัดสุนทรวาทะถามถึงเหตุว่าขุนเขาวงกตปรากฏอยู่แห่งใด ไกลหรือใกล้โปรดอธิบายความให้แจ้งชัดหมู่มนุษย์จึงทูล อธิบายแก่พระโพธิสัตว์ว่าหนทางที่จะไปเขาวงกตนั้นยังอยู่อีกไกล และกันดารนักกษัตริย์ทั้งสี่พระองค์เสด็จยุรยาตเมื่อถึงคราวตกยากพลัดพรากจากพระขัตติยวงศ์มาเดินอยู่ในพงไพร ดูช่างน่าเวทนาควรที่จะสงสารสองพระกุมารผู้เยาว์วัยยังมิเคยได้เสวยทุกข์มาเดินบุกพงไพร น้ำอสุชนไหลนองพระในเนตรทรงพระโสกาปริเทวนาการมิวางวายพระบิดาก็ชี้ชวนให้ชื่นชมในไพรสน มีความร่มรื่นเขียวขจีทั้งมีหมู่ไม้นานาพันธุ์ด้วยหวังจะให้บรรเทาทุกข์ที่ทรงมีพระทัยคิดถึงพระราชวังพระราชโอรสทั้งสองพระองค์ เมื่อได้ทัศนาการแล้ว ก็บรรเทาเสียได้ซึ่งความอาวรณ์ สองพี่น้องชวนกันทอดพระเนตรชมหมู่ไม้นานาพันธุ์ บ้างผลิดอกออกใบ บ้างก็ทรงผล ดาลดาษ ดูตาการตาน่าชวนชม อภิรมย์เพลิดเพลินพระราชหฤทัยยิ่ง เมื่อทรงเห็นผลรุกขชาติสุกงอม มีพวงช่อห้อยย้อยระยะอันน่าอภิรมย์นั้น ก็ทรงกันแสงสะอื้นอ้อนวอนทูลพระบิดรว่า ข้าแต่พระจอมเกศ ลูกนี้ใคร่จะได้ชมผลรุกขชาติ ที่มีทั้งความสวยงาม บ้างก็ประหลาดแตกต่างกัน ขอพระองค์จงทรงปิดปลด ช่อพวงพฤกษามาให้กันหาและชาลีเถิด องค์สมเด็จพระเวสสันดรก็ทรงเลือกเก็บผลพฤกษาที่สุกงอม พร้อมกับประทานให้แก่สองปิโยรส จากนั้นสี่ขัตติยราชเสด็จจรลีร่วงมคาไปได้10 โยชน์ก็บรรลุถึงเขตเมืองเจตราช ด้วยว่าเทพเจ้าผู้ทรงมหิทธิศักดิ์สิงสถิตอยู่ที่ภูผาและพุ่มไม้ในวนประเวศช่วยย่นย่อวิถีทางระหว่างพงไพรให้น้อยลง องค์พระนรนาถก็เสด็จถึงเมืองเจตราชเพียงวันเดียวเท่านั้น โดยยังมิทันพบค่ำแล้วเสด็จ เข้าไปประทับพักพระวรกาย อยู่ที่ศาลาหน้าพระนครนั้น ครั้งนั้น ชนชาวเมืองเจตราช เที่ยวสัญจรตามมัคควิถี ได้พบพระนางมัทรีเข้าก็เป็นที่อัศจรรย์ยิ่งนักด้วยคิดว่าพระนางเจ้านี้ทรงสิริโสภาเลิศกว่านารีทั้งหลายแต่เหตุไฉน จึงเสด็จมาจรลีด้วยพระบาทเช่นนี้ดูมิสมควรชนทั้งหลายจึงชวนกันแวดล้อมแล้วทูลถามพระนางมัทรี ก็ตรัสบอกความให้ทราบเหตุ หมู่ชนครั้นได้ทราบเรื่องของพระกษัตริย์ต่างก็โทมนัสพิไลลำพันว่าโอ้ชะรอยกรรมเก่ามาตามทันพระนางเจ้าแล้วในการก่อน พระนางเคยประทับอยู่ในพระราชนิเวศจะเสด็จไปแห่งใด ก็ดูพรั่งพร้อมห้อมล้อมด้วยหมู่พระสนมทรงสุวรรณรัตน์ศรีวิการาช มาบัดนี้พระนางเจ้ามาเดินอยู่ ด้วยเบื้องยุคลบาท เป็นการไม่สมควรเลย ดังนั้นมหาชน จึงนำความนี้ไปกราบทูลแด่บรมกษัตริย์เจตราช กษัตริย์นครเจตราช ครั้นทราบความว่าพระเวสสันดรเสด็จนิราช จากพระนครศรีพีมาเป็นอนาถาหาที่พึ่งมิได้ ดังนี้แล้วก็ทรงพระโสกาเสด็จมาสู่สำนักพระเวสสันดร อภิวาทแล้วพรรณนาความว่าข้าแต่พระร่มเกศตระกูลแก่นกษัตริย์อันว่าสรรพสิ่งยังไม่พิบัติพระร่มเกล้ายังครองกรุงพาลาเป็นบรมสุขสรรพทุกข์ไม่ย่ำยีทั้งองค์สมเด็จพระชนกชนนีนาถ ก็คงเสวยสุขปราศจากโรค ภัยอันตรายทั้งปวง ประชาชนชาวเมืองสีพีไม่เดือดร้อน ยังคงเป็นสุขสถาพรอยู่หรือ พระพุทธเจ้าข้าดังข้าสงสัยในเหตุการณ์ มีหรือพระเกศแก้วจอมกษัตริย์จะมาเดินไพร นิราศล้างไร้พระนครปราศจากจตุรงค์นิกรราชรถ ทั้งม้ามงคลคชสารที่เคยทรงมาดำเนินอยู่เพียงสี่พระองค์ดูแล้วน่าอนาถหรือว่ามีหมู่อมรินทร์มาราวีเสียพระนครศรีพีแล้วทูลกระหม่อมแก้ว จึงต้องพลัดพรากจากขัตติยวงศ์มาเดินดงบุกป่าฝ่าพงไพรจนถึงเจตนคร ข้าพระบาทขอพระองค์ตรัสบอกให้ข้าพระพุทธเจ้าทราบเถิดเมื่อพระเวสสันดร ทรงได้สดับสารแล้ว ทรงมี พระราชบัญหารเฉลยเหตุว่าดูก่อนสหายผู้ครองนคเรศเจตราชเราขอขอบพระทัยที่ท่านได้ไต่ถามถึงพระประยุรญาติราชปิตุรงค์ก็ทรงสุขสำราญทั้งประชาชนชาวศรีพีรัฐไม่เดือดร้อนระงับดับภัยได้แต่เรานิราชจากเมืองมาสู่ป่าเพราะเหตุว่าเราประกอบด้วยศรัทธาเสียสละพระยาเสวตกุญชรอันเป็นพาหนะพระที่นั่งมาตั้งแต่ต้นตระกูลที่เป็นศรีสวัสดิมงคลอยู่คู่พระนครแก่พราหมณ์ชาวเมืองกริงคราชแต่ว่าชนชาวเมืองศรีพีมิ ยอมอนุญาตชวนกันกริ้วโกรธทูลยื่นอุทธรณ์โทษแก่พระเจ้ากรุงศรีพีผู้เป็นบิดรพระองค์จึงรับสั่งให้เนรเทศเราออกจากพาราด้วยเราทำผิดต่อจรรยาบรรณของขัตติยราชแต่โบราณมาพระพุทธเจ้าข้าพระองค์เสด็จดำเนินไปในพงไพรอันกันดารดูจะทรงลำบากเป็นกษัตริย์มาตกยากมิควรเลยขอพระองค์หยุดพักเพื่อเสวยสุทธาโภชทั้งกระยาหารอันเอมโอชะให้บรรเทาทุกข์ทรมาน ที่ทรงลำบากมาพระองค์จึงตรัสว่าสรรพสิ่งที่ท่านจำนงนำมาพระราชทาน ให้แก่เราผู้เข็ญใจก็ขอขอบพระทัยที่ท่านคำนึงนับเป็นญาติพระคุณนั้นยิ่งกว่าพื้นพระสุธาและอากาศไม่เทียบเท่าแต่ว่าสมเด็จพระปิตุเรศทรงกริ้วโกรธและขับไล่เรา ผู้มีโทษเสียจากพระนครอีกทั้งเราจะรีบบทจรไปเขาวงกตจึงขอให้ท่านช่วยแนะแนวตำแหน่งมคาไปยังเขาวงกตให้เราจรเถิดพระพุทธเจ้าข้าขอพระองค์อย่าได้อาวรณ์วิตกถึงโทษนั้นเลยข้าพระเจ้าวิเคราะห์เห็นว่าไม่เป็นไร จะชวนกันไปทูลขอขมาโทษให้พระเจ้ากรุงศรีพีทรงพระกรุณาโปรดให้กลับคืนราชวังจึงจะให้พระยุคลบาทเสด็จคืนนครศรีพีด้วยบริวารใหญ่มิให้พระองค์อัปยศแก่ชนชาวเมืององค์พระเวสสันดรจึงตรัสว่าปรวงประชาชนเขาแค้นเคืองทูลให้เนรเทศเขานิราศจากนครไปตามพงไพรพระบิดาก็มิได้ทรงเป็นใหญ่ แต่พระองค์เพียงผู้เดียวย่อมประพฤติตามความประสงค์ของชนชาวเมืองศรีพีราชแม้ท่านจะไปกราบทูลให้พระบิดาอนุญาตให้กลับคืนพระนครแต่ชาวเมืองศรีพีก็จะหมายมุ่งประทุษจิตในสมเด็จพระบรมบพิตรผู้ร่มเกล้าด้วยเหตุว่ารับเรากลับคืนสู่กรุงศรีพีพระยาเจตราชทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าเมื่อไม่ชอบพระทัยจะเสด็จกลับคืนพระนครก็ตามแต่พระอัธยาศัยจะขอเชิญเสด็จขึ้นครองเมืองเจตราชเป็นพระมิ่งมงกุฎแห่งนครปกปักรักษาประชาชน อยู่ดีมีความสุขเกษมสันต์มิให้พระองค์เสด็จไปทุกข์ยากแสนลำบากอยู่ท่ามกลางพงพีอันข้าพระบาทนี้ขอวอนพระยุคลบาทพระบรมเวสสันดรคั้นได้ทรงสดับความจึงตรัสบัญชาตอบว่าท่านจะมามอบเมืองเจตราชให้แก่เราในครั้งนี้เราก็มิได้มีพระทัยยินดีที่จะเสวยสิริสมบัติในพระนคร ด้วยว่าชาวเมืองเชตุดร เขาแค้นเคืองจัดให้เนรเทศท่านจะมามอบนคเรศให้ครอบครองพระนครทั้งสองนี้ก็เป็นราชสัมพันธมิตรก็จะเกิดการวิปริตร้าวรานจะเสียจารีตประเพณีที่ดีอันมีมาแต่โบราณและจะเกิดโกลาหลเดือดร้อนไพร่ฟ้าประชาชนทั้งสองฝ่ายต่างก็จะมุ่งหมายประทุษร้ายกันอันจะเกิดภัยพิบัติไร้ความสุขด้วยเหตุจากเราเพียงผู้เดียวที่จะนำทุกข์ให้ท่านทั้งหลายอันหนึ่งสมบัติอันใดในเมืองเจตราชซึ่งท่านทั้งหลายอนุญาตยกให้นั้นเราขอคืนให้ไว้เสวยสุขขอท่านจงอยู่ปราศจากทุกภัยอันตัวเรานี้จะขอลาไปสู่เขาวงกตประพฤติพรหมพรตเป็นฤาษีเพศขอเชิญท่านแนะแนววิถีให้เราจรไปยังเขาวงกตนั้นเถิดพญาเจตราชทั้งหลายทูลบ่ายเบี่ยงจะทูลเชิญให้ประทับอยู่ด้วยครั้นสมเด็จพระเวสสันดรมิคล้อยตามพระทัย ก็สุดวิสัยจึงทูลสมเด็จพระบรมบพิตร ให้เสด็จเข้าในพระนครด้วยหวังจะให้เสวยสุขเกษมสารในเวลารุ่งอรุณจึงค่อยเสด็จดำเนินไปเขตเขาวงกตองค์พระเวสสันดร ก็ถ่อมพระองค์ว่า เราเข็นใจไร้ศักดิ์จึงมิได้เสด็จเข้าไปยังสำนักในพระนครในที่สุดพระยาเจตราชก็ให้ตกแต่งศาลาที่ประทับปิดบังด้วยม่าน แล้วถวายการอารักขาให้เป็นอย่างดี และบรรดากษัตริย์พร้อมด้วยเสนาอามาตย์ต่างห้อมล้อมอยู่อย่างแออัดตราบเท่าพระสุริยาทอแสงเปิดม่านฟ้าจึงเชิญให้พระบรมนรนาถทรงสงสุคนทานแล้วถวายพระกยาหารให้เสวยครั้นเสร็จแล้ว ก็ได้ทูลเสด็จบทจรไปสู่ต้นทางที่จะไปเขาวงกตทั้งแนะนำหนทางให้ทรงกำหนดหมายแล้วทรงตั้งเจตบุตรพรานไพรเป็นพนักงานรักษาคุ้มภัยทางไปเขาวงกตเป็นอย่างดีเยี่ยมต่อจากนั้น พระเวสสันดร และพระนางมัตสีก็อำลากษัตริย์เจตราชโอบอุ้มพระโอรสทรงพระดำเนินไปตามแนวทางที่เจ้าเมืองพญาเจตราชตรัสถวายคำแนะนำไว้แล้วระหว่างทางทรงพบพรานล่าเนื้อนายพรานก็ได้ถวายเนื้อย่างพระเวสสันดรได้ประทานปิ่นทองเป็นรางวัลแล้วเสด็จดำเนินต่อไป จนถึงเขาวงกตพบอาสมบทที่พระวิษณุกรรมเทพบุตรมาเนรมิตไว้ตามเทพบัญชาของท้าวอมรินทราธิราชก็ทรงโสมนัสยินดียิ่งนักในที่สุด กษัตริย์ทั้งสี่พระองค์ ก็ทรงผนวดเป็นฤาษี ประทับอยู่ในอาสมนั้นเสวยสุขตามควรแก่ถิ่นฐานดำรงพระชนชีพด้วยผลไม้นานาชนิดที่พระนางมัทรีเป็นผู้แสวงหามาถวายประมาณกาลนานประมาณการนานถึง7 เดือน ที่บำเพ็ญพรตอยู่ที่เขาวงกตสรุปความ จากเรื่องพระเวสสันดรตอนว่าด้วยวนประเวศนี้คือตอนที่พระเวสสันดรพร้อมด้วยพระนางมัทรีพระโอรสและพระธิดา ทั้งสองพระองค์ เสด็จเข้าดงพงพีไปอยู่ที่เขาวงกตด้วยถูกพระเจ้ากรุงศรีพีพระบิดาทรงเนรเทศจากพระนครโทษฐานที่บริจาคช้างมงคลแก่พราหมณ์ทั้งยังเป็นเหตุให้พระองค์จะได้บำเพ็ญเนกขัมมะบารมีเพื่อความบริบูรณ์แห่งบารมีธรรมที่เคยสร้างสมมาและเพื่อจะได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ อันเป็นเป้าหมายสูงสุดดังนั้นเมื่อมีจุดหมายที่แน่นอนแล้วก็ต้องกระทำและปฏิบัติไปตามจุดประสงค์นั้นด้วยความพยายามอดทนและจริงใจ จึงจะสำเร็จผลสมตามที่ปรารถนาสมด้วยสุภาษิตที่ว่าวายะเม เถวะปุริโสยาวะ อัตถัสสะนิปปทาแปลความว่าเกิดเป็นคนควรพยายามเรื่อยไปจนกว่าจะประสบผลสำเร็จเหมือนอย่างพระบรมเวสสันดรฉะนั้นในการที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยและบารมีธรรมที่ได้บำเพ็ญแล้วจงเป็นพลวะปัจจัยดลบันดาลให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ปราศจากโรคาพาธภัยพิบัติอุปัตถวะอันตรายทั้งหลายและจงเป็นผู้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบธรรมขอสิ่งนั้นจงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญแสดงพระธรรมเทศนาการวนประเวศอันประดับด้วย57พระคาถา ก็สมควรแก่เวลา ยุติลงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มี ด้วยประกาศฉนี้
สาธุ
คติธรรมประจำกัณฑ์ ถึงคราวลำบากก็ทนลำบากได้ ไม่ย่อท้อต่อความลำบาก ผู้นั้นจัดว่าเป็นปราชญ์ย่อมได้รับความสุข ซึ่งเป็นปลายทางแห่งความลำบาก